สวัสดีครับวันนี้กับผมนะครับช่องเปเป้สปอร์ตแมนครับวันนี้ก็มาอยู่กับเจ้าต้นไม้นะครับเป็นงานอดิเรกของผมเองนะครับก็ผมก็จะปลูกต้นไม้ไว้หลากหลายชนิดนะครับ ก็จะมีเฟิร์นมีข้าหลวงมีหลายชนิดประมาณสักสิบยี่สิบชนิดได้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวต้นยางอินเดียเนี่ยผมก็ปลูกไว้ในบ้านนะครับสิบลำต้นแต่พอมันโตขึ้นเราก็ต้องออกมาไว้ข้างนอกนะครับเพื่อให้มันได้เจริญเติบโตเต็มที่นะครับแต่ปรากฏว่ามันสูงอย่างเดียว มันไม่ขยายกอหรือแตกใบหนาขึ้นมันไม่ได้สวยเหมือนที่เราเข้าใจ เขาเลยบอกว่าเราต้องไปตอนให้มันเกิดการแตกกิ่งใหม่นะครับวันนี้เราก็จะทำการตอนนะครับเจ้ายางอินเดียนะครับ ใครอยากรู้ว่า จะตอนยังไงก็ติดตามกันเลยนะครับจะมารอดูกันนะฮะโอเคครับกล้องมาใกล้เลย นี่นะฮะลักษณะของยางอินเดียเวลาที่มันโตขึ้นนะครับนี่เราเลี้ยงประมาณหนึ่งปีนะฮะ ประมาณสิบเดือนยังไม่ถึงปีหรอกแต่คือมันจะโตมากมันจะสูงขึ้นอย่างเดียวเลยฮะ สูงจนมันสูงโดดเกินนะฮะ เราก็จะตอนตอนในตากิ่งแบบนี้นะครับ เราจะตอนเลือกให้มันกิ่งมันสวยๆนะครับแล้วก็จะได้ต้นใหม่คือส่วนบนช่วงนี้นะฮะแล้วก็จะได้ต้นเก่าที่แตกเป็นกิ่งใหม่ก็จะเกิดตาออกมาด้านข้างนะฮะ ใครไม่เข้าใจรอติดตามหนึ่งเดือนเดี๋ยวรู้กันครับต้นนี้ก็เหมือนกันครับ ต้นนี้ก็เลี้ยงมาประมาณสักห้าเดือนนะครับ ก็ลักษณะเดียวกันเลยฮะก็จะขึ้นสูงอย่างเดียวนะก็จะไม่สวย เดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยครับ อ่าขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะ เฉือนนะครับเราก็จะใช้คัตเตอร์หรือมีดนะครับ ตัดบริเวณอ้อมๆนะครับ เจ้าต้นยางอินเดียนะครับถ้าใครกลัวแพ้ก็แนะนำให้ใส่ถุงมือนะครับ แต่เรานี่คือ ไม่กลัวนะครับ เราก็จะบากนะครับให้เป็นร่อง แบบนี้นะครับ อ้อมลำต้นเลยนะครับเขาก็จะมีน้ำยาออกมาครับเพราะว่าเขาชื่อว่าต้นยางอินเดียนะครับ อ่า เราก็จะหมุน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  เอาให้ทั่วนะครับที่ทุกคน ทีนี้เสร็จแล้วเราค่อยๆแทะออกมานะครับ อ่าแบบนี้นะครับ มันจะมีส่วนแกนกลางลำต้นนะครับกับส่วนเนื้อเยื่อนะครับ ซึ่งเนื้อเยื่อนะครับมันทำหน้าที่ลำเลียงอาหารนะครับ ซึ่งเวลาที่เขาลำเลียงอาหารเนี่ยเขาก็จะลำเลียงขึ้นไปสู่ยอดจากจากต้นรากนะครับขึ้นไปสู่ยอดผ่านลำต้นนะครับ เราก็จะเฉือนเอาท่อน้ำเลี้ยงของเขาออกไปนะครับ ซึ่งหน้าที่ท่อน้ำเลี้ยงนี้ก็คือการลำเลียงอาหารต่างๆขึ้นไป ทีนี้พอพืชพวกนี้ครับมันไม่มีการ ลำเลียงอาหารขึ้นไปปุ๊บต้นข้างบนก็จะสั่งให้เกิดการงอกรากขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งนั่นคือวัตถุประสงค์ของเราก็คือการงอกให้เขางอกรากนะครับ ซึ่งสรุปชื่อมาว่าเรียกว่าวิธีการตอนกิ่งนั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พอเรา พอเราเริ่มทำรอบแล้วเราก็จะต้องหาไม้ค้ำไปด้วยนะครับเพราะว่าป้องกันที่เขาจะเอ็นหรือหักได้นะครับ
ก็ทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับเป็นรอบนะครับ นี่เราจะเอาไปดู
จากที่เราทำการ ควั่นเอาเนื้อเยื่อลำเลียงสารอาหารของเขาออกไปหมดแล้วนะครับเราก็จะใช้ตรงคมมีดนะครับค่อยๆ กรีดเบาๆนะครับเพื่อให้ลำเลียงเนื้อเยื่อของเขา หมดนะครับไม่มีเหลือนะครับ อ่าแบบนี้นะครับเราก็จะเฉือนใบออกเล็กน้อยนะครับเพื่อให้เกิด การสะดวกในการที่เราจะใช้ตุ้มนะครับอ่าตุ้มคือตุ้มตอนกิ่งแบบนี้นะครับ เราจะใช้ขุยมะพร้าวนะครับแช่น้ำหนึ่งคืนแล้วก็ผสมกับน้ำยาเร่งรากนะครับแล้วก็ใช้ ใส่ในถุงยางแบบนี้แล้วก็มัดเอาหนังยางรัดแบบนี้นะครับนี่คือหนึ่งตุ้มนะครับเราก็ได้ทำการซื้อมานะครับในราคาสี่ตุ้ม สิบบาทนะครับ แล้วก็ซื้อมา ทำแค่พอใช้ครับทุกคนไม่ต้องซื้อมาเยอะให้เป็น ภาระนะครับ อ่าหลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วครับสังเกตดูต้นไม้มันจะเริ่มเอ็นนะครับเพราะว่าความอ่อนของเขาจะเริ่มขึ้นมาครับเราก็จะใช้ ไม้นะครับเพื่อค้ำยัน หรือว่าเสริมความแข็งแรงของมันนะฮะไม่ให้มัน ให้มันเอียงมากหรือให้เกิด ความเสี่ยงในการที่มันจะหักหรือจะล้มนะครับอ่าค้ำยันแบบนี้ไหมนะครับ เพื่อให้เขาเกิดความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะทำการเฉือนใบออกนะครับ เพื่อให้เกิด ความสะดวกตรงตรงนี้นะครับ จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะกรีดนะครับ ซึ่งการกรีดตรงนี้นะครับจะมีผลต่อการออกรากนะครับ อ่ามีผลต่อการออกรากคือเขาจะเกิดรากตรงที่เรากรีดไว้นะครับจะเยอะเป็นพิเศษ อ่าแบบนี้นะครับผมจะกรีดสามอันนะครับ แล้วก็นำตุ้มมาแบบนี้ครับ อ่า แล้วเราก็จะกรีด นะครับกรีดถุงแบบนี้นะครับ อ่าให้เป็นแนวยาวประมาณนี้นะครับ เราก็จะบีบน้ำ ข้างในให้มีความชื้นเยอะๆอ่ารีเช็คความชื้นอ่าจะมีน้ำออกมาประมาณนี้ครับ แบบนี้นะครับ อ่าแล้วเราก็จะนำ ตุ้มนะครับ ให้เราห่อบริเวณด้านบนนะครับที่รากจะออกจากตรงนี้นะครับไม่ใช่ด้านล่างนะครับอยู่ตรงกลางเราต้องห่อจากด้านบนแบบนี้นะครับ คือจะห่อแบบนี้เข้าไป อ่าแบบนี้นะครับหน้าตาจะเป็นลักษณะนี้ นะครับแล้วเราก็จะใช้ cable tie นะครับ เพื่อนๆคงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับ cable tie ก็มันจะใช้งานได้ดีกว่า ได้ดีกว่าฟางเพราะว่ามันจะแน่นกว่านะครับทุกคน ซึ่งการแน่นมันมีผลมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่แน่นเนี่ยน้ำก็จะเข้าไปได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดน้ำเข้าไปได้เนี่ยก็จะเกิดการเน่าได้นะครับ เอาให้แน่นเลยครับทุกคน เอาให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็อย่าให้มันขยับได้นะครับให้แน่นแล้วก็ไม่ให้หมุนนะครับทุกคน เพื่อที่จะให้เขาเกิดรากแล้วรากเขาจะได้ไม่เสียหายนะครับ ให้เราอยู่ในทางที่เรามองเห็นสะดวกนะครับ แล้วก็ข้อควรระวังนะครับเรื่องยางถ้าใครป้องกันการแพ้หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผิวหนังอะไรเงี้ยฮะต้องใส่ถุงมือนะครับ เพื่อป้องกันไว้ก่อนนะ นี่นะก็จะใช้เคเบิลไทรัดเข้าไปได้เลยนะฮะ ทีนี้จะยิ่งดึงยิ่งแน่นนะครับ ก็อยู่ในลักษณะนี้อ่ะเราจะเห็นความชื้นเห็นไหมฮะจะมีความชื้นมีน้ำน้ำยาแล้วก็ น้ำที่ผสมไว้นะครับซึ่งเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนนะครับเขาก็จะเริ่มแตกรากขึ้นมาใหม่ของส่วนบนนะครับเราก็จะเห็นรากเขาเดินในข้างในถุงนี้นะครับ ก็จะมีรากเดินอ้อมไม่ทั่วเลยนะครับ แล้วเราค่อยนำกรรไกรหรือคัตเตอร์มาตัดแล้วก็เอาส่วนบนออกไปปลูกเป็นต้นใหม่ แล้วส่วนต้นของส่วนล่างนี้นะฮะส่วนล่างนี้ก็จะกลายเป็นต้นใหม่ ก็จะแตกกิ่งออกมาเป็นตาใหม่ด้านข้าง เราจะได้ต้นไม้ใหม่ที่สวยเป็นทรง เป็นพุ่มมาหนามีใบเยอะ แล้วได้ต้นใหม่ที่เอาไปพัฒนาต่อได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็รอติดตามนะฮะวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับภารกิจการตอนกิ่งนะครับ ก็เพื่อนๆเดี๋ยวรอติดตามกันว่าหนึ่งเดือนผ่านไปนะครับ วันนี้ ยี่สิบ สิงหานะครับเรามารอกันว่า ยี่สิบ กันยาจะเป็นไงบ้าง โอเคครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ